DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ 5 โมงเย็นกับอีกเกือบ 20 นาที หลายพื้นที่ฟ้ามืดค่ะคุณผู้ฟังอยู่ตรงไหนไหนลองหันไปดูที่ หน้าต่างของคุณให้หน่อย บอกอ้อมหน่อยว่าตอนนี้สภาพอากาศสภาพฟ้าฝน สภาพการจราจรเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้สภาพของการออมเงินเอาไว้สักนิดนึงนะคะ ออมสินจัดเต็มกับคุณผู้ฟังสิ่งนี้เราบอกกันเป็นระยะระยะเลยกับฝากสลากออมสินพิเศษ 2 ปี แบบใบสลากและดิจิทัลวันนี้ค่ะลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ารวม 60 ล้านบาท โดยลุ้นแรกลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษรางวัลละ 3 ล้านบาทจำนวน 10 รางวัล และนะคะมาลุ้นกันต่อกับรางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาท ออมสบายลุ้นสนุกฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ทั้งนี้เรามีคำว่าทั้งนี้นะคะ ถอนก่อนฝากครบ 6 เดือน หากส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนด ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน ซึ่งก็คือวันศุกร์นี้ หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังนะคะ วันนี้เนี่ยอ้อมก็นึกถึงคุณผู้ฟังของอ้อมมาที่แบบบางทีเขาก็แบบมีช่วงเหนื่อยๆแล้วก็หายไป ว่าเป็นยังไงกันบ้างเหมือนนึกถึงแล้วก็ถึงพอดีเลยอ่ะ ส่งรายงานมาว่าพรุ่งนี้น้ำมันนะคะ ก็น่าเอ็นดูนะ ไม่ได้ส่งอะไรมาคุยนอกจากทำหน้าที่ของเขาไปก็ยังเอ็นดูอยู่ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่บอกว่าพรุ่งนี้แก๊สโซฮอล์ปรับลง 30 สตางค์เริ่มตอนตี 5ในขณะที่คุณผู้ฟังก็น่ารักนะ มองหน้าต่างอ่ะไปเที่ยวอยู่ที่บานาฮิลนะ ที่เวียดนามฝนตกปรอยๆ หน้าต่างตรงนั้นก็ได้ฝนตกปรอยๆ ส่วนหน้าต่างที่ อโศกค่ะ คิดว่าฝนกำลังจะตอกบัตรในช่วงเย็น <laughs> แต่อาจจะไปตอกช่วงสาทรก่อน แต่อโศกก็ไม่ได้ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ ส่วนการจราจรเท่าที่ทราบนะคะ เขาบอกว่าแจ้งวัฒนะขาออกจากหลักสี่ มุ่งหน้าไปแยกปากเกร็ดเนี่ยรถปริมาณมากการจราจรก็เคลื่อนตัวได้ แต่อาจจะไม่ได้ดีนักก็ไหลๆ ในขณะที่ฝั่ง FM 91 บอกให้หนีไปหนีจากไหน คู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี รถชนกัน 4 คันนะคะ มุ่งหน้าตลิ่งชัน 4 คันช่องทางปกติอยู่ในช่วงของการเคลื่อนย้ายผ่านไป 20 นาที ก็อาจจะเคลื่อนย้ายได้ดีขึ้น แต่แน่นอนพอมันมีเหตุแบบนี้ มันก็จะทำให้รถติดสะสมนิดหน่อย เพราะฉะนั้นคุณจะไปไหนมาไหน เช็ค เส้นทางการจราจรให้ดีคำนวณกันนิดนึง และแน่นอนมันอาจจะมีเรื่องของการหิวการเข้าห้องน้ำไม่มีใครรู้ล่วงหน้าออกจากออฟฟิศออกจากจุดเริ่มต้น ก็ดูแลตัวเองให้เรียบร้อยจตุจักรคุณผู้ฟังบอกว่าแดดหุบไปแล้วค่ะ คำว่าแดดหุบ มันไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้ 5 โมงเย็นนะคะ แดดหุบน่าจะเป็นเพราะว่าฝนกำลังจะตก